อ่าโยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ ad aof เช่นเคยนะครับวันนี้มาอยู่กับรีวิวเกมใหม่กันครับผู้ชม นั่นคือเกม ShadowLord Quest นะครับเป็นเกมแนวตั้ง Puzzle อาร์ พี จี ซึ่งผสมผสานระบบหลาย ๆ อันที่ผมชอบเนี่ยนะครับไว้ด้วยกันและคือมันสนุกมันโคตรเพลินเลยนะครับเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูกันนะครับเป็นเกมมือถือแนวตั้งนะครับสามารถดาวน์โหลดได้นี่เลยนะตามชื่อหรือว่าใต้คลิปนี้ก็มีลิงก์อยู่เช่นกันคุณผู้ชมอ่ะนี่คือด่านหนึ่งที่ผมเล่นผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็สามารถเลือกเป็นด่านสองต่อไปได้นะครับการเล่นเนี่ยจะเป็น Puzzle อ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูก่อนนะครับจ่ายสี่ Energy เข้าไปที่ด่านสองขีดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเพียงแค่เอานิ้วลากนะครับเพื่อทำการเล่นและโจมตีศัตรูก็คือจบแล้วอ่ะแต่ละด่านเนี่ยนะครับมันจะมีตัวของอุปสรรคนะครับที่เราจะต้องฆ่ามันนะครับตาม Objective นะครับด้านขวาบนนี่เลย ผมต้องฆ่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะน้องดินดินเนี่ยเออเหมือนมันดากล่าเลยนะมีดอกไม้ด้วยน่ารักไหมนะครับโดยการที่ผมเนี่ยจะลากนะครับลากนิ้วไปตามศัตรูนะครับบนพื้นดินนี้นะครับที่จะทำการ chain combo ต่อเนื่องให้ได้ยาวที่สุดนะครับเพื่อก่อให้เกิด damage ที่มากขึ้นหรือว่า combo effect พิเศษนะครับอีกมากมายด้านซ้ายบนจะบอกอยู่ ผมได้สาม chain นะครับนี่สีด้วยกันเป็นน้องหมูสามตัวโดนผมฟาดไปใช่ไหมตรงนี้อืมคิดว่าหมูน่าจะโอเคแล้วกดโจมตีครับมันจะฟาดฟาดฟาดเข้าไปเรียบร้อยเฮ้ยน้องมาแล้วแล้วคือมันเนี่ยมีเลขสามอยู่พร้อมกับหลอดเลือดแปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณผู้ชมจะต้องลาก combo ให้ได้สาม chain ขึ้นไปถึงจะเข้าไปตีน้องได้ดูฮะอย่างนี้เห็นไหมตีไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าต้องไปลากมาสามหน่วยก่อนนะครับทีนี้ผมยังไงดีผมอ้อมได้ไหมนี่ฟักทองไปเฮ้ยโหทางนี้น่าจะยาวอยู่นะครับสี่พอสี่ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ขึ้นโจมตีสามได้นะครับแล้วเลือดมันลดครึ่งหนึ่งอ่าผมโจมตีเป็น damage เท่านี้แล้วมันจะหัก combo ผมออกสามใช่ไหมสี่ลบสามเหลือหนึ่งก็คือไปเริ่มหนึ่งใหม่นะครับแล้วก็ chain สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วมีผมหกตรงนี้สามตรงนี้โอ้โหไม่ถึงนิดเดียวถ้าเกิดผมมีสี่นะคือได้เลยอ่ะไม่เป็นไรครับสิบเอ็ด chain ครับตรงนี้ไหลไปเลยตับตับปรับปรับจะฟักทองนะครับขออนุญาต chain ตุ้มเข้าไปโอ้โหแล้วสับมายาวๆตักเข้าไปสี่สิบสาม damage โอเคถ้าเกิดได้สิบ chain เนี่ยนะครับมันจะมีตัวเพชรตัวนี้หล่นมาให้นี่เป็นตัวละครตัวนี้นะครับสิบ chain มีตัวโซ่มาให้ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเลี้ยวเปลี่ยนสีได้ระหว่างทางเมื่อเรามาจอดที่เพชรนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นสิบห้า chain เนี่ยเราจะสามารถตีหมู่ได้ด้วยเออโคตรมันเลยนะครับตอนนี้มันโดนผมตีไปแล้วครึ่งหลอดแต่ผมก็โดนมันตีเมื่อกี้เหมือนกันนะครับผมแอบกระดกยาได้นะนี่ฟื้นฟูเลือดครึ่งหนึ่งทันทีครับแอบกระดกยานิดนึงเพิ่มเลือดนะครับแต่ว่ามันกำลังโมโหอยู่ไอ้เจ้าตัวที่โมโหเนี่ยคลิกดูได้นะครับว่ามันจะตีฝั่งไหนบ้างเมื่อเราจบ turn นั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องอ้อมหนีไปก่อนนะครับไม่งั้นจะโดนมันโมโหใส่หรือเปล่าตรงนี้ปุ๊บเฮ้ยผมอยากอ้อมมาตีมันมากเลยอะแต่ว่าไม่น่าได้ครับ อ่ะฟักทองมาผมไปหนีก่อนแล้วกันนะครับแอบไป ไหลแปดครับจึ๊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 บโอเคเดี๋ยวเจอกันแป๊บนึงผมแอบเก็บ stack ก่อนเฮ้ยน้องมันโกรธแล้วก็โกรธทุกตาเลยอะ งั้นผมไหลเขียวมาตรงนี้น่าจะได้อยู่สี่ขึ้นนี่เหลือหนึ่งอ่ะตัวนี้ตายเห็นไหมดูดิมันขึ้นรูปกระโหลกนะครับแปลว่าถ้าเกิดผมฟาดเข้าไปเนี่ยมันตายเลยแต่ว่าผมจะอืมกลับมาตรงนี้ไม่ได้แฮะจะต้องไป chain หมูใหม่หรือผมจะกลับไป ตรงนี้ดีปุ๊บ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 ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้น่าสน โดนเจ็ดแล้ว chain หมูต่อได้ด้วย อ่าอย่างนี้เห็นไหมผมมาเลี้ยวตรงเพชรนี้นะครับจะเปลี่ยนจากสีเขียวที่ผม chain มาไปเป็นสีอื่นได้ chain หมูตรงนี้ปิดตรงนี้ได้ ไม่ปิดขวา ก็ปิดซ้ายตรงนี้ งั้นผมไปปิด ฝั่งนี้ดีกว่าครับ แอบไหลขึ้นบนครับ ไปจบหมูบน ตรับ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 ไอหมอนี่โดนไปครึ่งหลอด ห้าสิบห้า นะครับ แล้วไหลไป ซึบเข้าให้ โอเค ไปจบ สิบเก้า chain นี่ฮะ สิบเก้า มีตีหมู่กระแทกปิดท้ายให้ด้วยนะ เพราะว่านี่นะ สิบห้า โซ่นั่นเองนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เหลือ สอง ตัวใช่ไหม ฟักทองผมไปถึงไหม บึ๊บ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  อ่า ตายหนึ่ง แล้วไงต่อ ชึบชึบชึบ โอ้โห perfect ไปเลยพี่น้อง ดึบดึบดึบเพราะโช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 เมื่อกี้ผมล่อไป สิบเจ็ด chain นะปะตูม สี่สิบห้า damage เรียบร้อยครับ เย่ชนะแล้ว นี่แค่นี้ก็คือเคลียร์แล้วคุณผู้ชมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างจะสนุก simple แล้วก็ง่ายมากเลยนะครับ อยากให้ทุกคนมาลองเล่นกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูระบบอื่นด้วยนะครับ ในส่วนของตัวละครต่างๆนะครับ อย่างเช่นถ้าคุณผู้ชมมาตรงนี้นะครับ จะมีส่วนการติดตั้งอุปกรณ์ให้ตัวละครด้วย เพราะว่าเราต้องการ damage เนาะในการตีมอนที่มีหลอดเลือดข้างบนนะครับ ยิ่ง chain ไกล damage ยิ่งเยอะนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ก็ช่วยได้เช่นกัน เพราะว่าจะมี stat ด้วย อัพได้ด้วยนะครับ คือระบบมันเยอะมากสนุกจริงนะครับ แล้วก็ตัวของร้านค้านะครับ อาจจะมีของขายมากมาย มีกล่องมีกล่องอ่าได้แล้วนะครับ สามสิบ เพชรนะฮะตรงนี้ แล้วผมก็ดูโหยมีของให้ช้อปปิ้ง นี่ดาบใหม่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่านี่ก็สามารถซื้อมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็พวก scroll ต่างๆ ร้านกาชาด้านล่างนะครับ ไหนลองเปิด ป๊าบออกมา เฮ้ยฮัชชาถุงมือเขียว สวยเลย โอ้ยมีเพียบเลยครับ ขออนุญาตเปิดทุกอันเลยแล้วกัน ปื๊บออกมา โอ้โห my god ถุงมือรองเท้าจะครบตัวแล้วคุณผู้ชม อ่ะ ไปอีกครับ โอ้โห มีกล่องป๊าบ และได้ถ้วยมา ถ้วยคืออะไรไม่รู้ ไหนลองไปใส่ซิว่าใส่ได้ไหมนะครับ อ่ะ ผมเปิดกล่องเรียบร้อย ส่วนใครที่อยากจะเปิดเพิ่มนะครับ ก็จัดไปได้ครับ เพชรรออยู่นะฮะ อ่ะ นี่ไง อุปกรณ์ติดตั้ง โอ้ my god รองเท้าต่อ ให้ชา สามชิ้นแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่มีอุปกรณ์ซ้ำๆเยอะๆเนี่ย สามารถผสานได้ด้วยนะครับ นี่ผสานที่จะอุปกรณ์เนี่ยประเภทเดียวกันนะครับ มาผสานเพื่ออัพเกียร์ให้มันสูงขึ้นตาม tier ด้วยนะครับ นี่อัปเกรดก็ได้ผสานก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่ม stat ที่สูงขึ้น อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ รวมถึงตัว Passive Skill Tree ก็มีให้อัพด้วยนะครับ อ่ะ เนี่ยผมสุ่มอัพได้ หกพัน เพชร ได้อะไรอ่ะ อันนี้ผมได้เลื่อนไปแล้วอันนึงนะครับ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ โอ้ my god ห้าโจมตีจัดไปนะครับ ต่อไปมันเอาหมื่นหนึ่งต้องไปเก็บตังค์ก่อน อันนี้ก็เป็น Passive Skill Tree ที่สามารถมาอัพได้นั่นเองนะครับ รวมถึง dungeon ต่างๆ ก็มีให้เล่นด้วยบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมสนุกๆใน Discord ด้วยนะครับ ที่ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ คุณผู้ชมเพียงแค่กด จอย Discord ของ Official Game เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะครับ กดลิงก์เข้าไปได้นะครับ จอยมาปั๊บนะครับ คุณผู้ชมเลื่อนลงมาดูตรง Longest Chain นะครับ เป็นกิจกรรมอยู่ตอนนี้ ร่วมสนุกนะครับลุ้นรับรางวัลเนี่ยเรียกได้ว่า โอ้ my god ทอง สาม ล้าน แล้วก็เพชรสูงสุด หนึ่ง ล้านเพชรด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็มาร่วมสนุกลุ้นกิจกรรมนะครับรายละเอียดต่างๆ ดังนี้เลยนะครับเนี่ยก็จะมีคนที่เขาลาก chain โอ้โห เดี๋ยวนะ ยี่สิบห้า chain สามสิบสาม chain พระเจ้า คือผม สิบเจ็ด ว่าเยอะแล้ว โอ้โห แต่ละคนเดือดมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปร่วมสนุกกิจกรรมนะครับ เพื่อทำ chain ให้ได้สูงสุดแข่งกับเขาบ้างแล้วครับผม และนี่ก็คือ ShadowLord Quest นะครับ อยากให้เพื่อนๆมาเล่นกันเยอะๆนะครับ ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ มีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่นะครับ iOS Android ขึ้นหมดแล้วนะครับ มาเล่นกันเยอะๆเลยนะครับ ผมขอไปลาก combo ต่อกันแล้วนะครับ เดี๋ยวสู้ The Longest Chain ไม่ได้นะครับผมตีบอสด้วยนะครับ Let's go ไปเลย เจอกันทุกคน เอ้ยเอ้ยเออ